วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นางบุษกร ปราบนศักดิ์ ที่ปรึกษาด้านพัฒนาการประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ กรมธนารักษ์ ร่วมลงนาม MOU ส่งเสริมศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติ ครบรอบ 50 ปี การเคหะแห่งชาติ
ก็วันนี้ในนามของการเคหะแห่งชาตินะครับ ต้องขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามาร่วมในพิธีนะครับ การมีศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยเนี่ยจะทำให้เรามีความแม่นยำนะครับในการวางแผนที่อยู่อาศัยมากขึ้น จุดเริ่มต้นวันนี้นะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเปิดนะครับโอกาสให้กับผู้มีรายได้น้อยนะครับ แล้วก็กลุ่มครัวเรือนเปราะบางได้เข้าถึงที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ในราคาที่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ถือว่าวันนี้เรามาทำบุญร่วมกันนะครับ มาสร้างสิ่งดีๆ ให้กับสังคม MOU นี้จะไม่เป็น MOU ที่ลงนามเสร็จแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่จะเป็น MOU ที่ลงนามแล้วนะครับ มันจะมีข้อมูลนะครับที่หลั่งไหลเข้ามา แล้วก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ต่อพี่น้องประชาชน และต่อทุกๆคนต่อไปครับ ต้องขอขอบพระคุณครับ
การลงนาม MOU ในครั้งนี้ถือเป็นการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการรวบรวมและจัดทำข้อมูล เพื่อจัดตั้งศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติ โดยบูรณาการฐานข้อมูลที่อยู่อาศัย
กรมที่ดินพร้อมให้ความร่วมมือในการเชื่อมโยงข้อมูล เพื่อส่งเสริมการพัฒนาและขับเคลื่อนข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติ
ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่กรมธนารักษ์ได้ร่วมลงนาม MOU กับการเคหะแห่งชาติในการบูรณาการข้อมูลร่วมกันค่ะ
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน พร้อมให้ความร่วมมือกับการเคหะแห่งชาติ เพื่อพัฒนาอาคารของการเคหะให้เป็นอาคารประหยัดพลังงาน และใช้พลังงานทดแทนเพื่อความยั่งยืน
สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำยินดีให้การสนับสนุนและแลกเปลี่ยนข้อมูลครับ
สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
จิสด้านะครับกระทรวงอวนะครับเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับทางการเคหะแห่งชาติอย่างเป็นทางการในครั้งนี้นะครับ
สำนักงานสถิติแห่งชาติมีความยินดีในการสนับสนุนการเชื่อมโยงข้อมูลและสารสนเทศที่อยู่อาศัยอย่างเป็นระบบ
แบงก์ชาติยินดีแลกเปลี่ยนข้อมูลครับ
การประปานครหลวงเราพร้อมที่จะบูรณาการข้อมูลร่วมกันครับ
บริษัทไปรษณีย์ไทย ยินดีให้ความร่วมมือในพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความยินดีที่จะร่วมมือกับการเคหะแห่งชาติ
ในฐานะตัวแทนของมหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเรารับผิดชอบคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มีความยินดีแล้วก็อยากจะร่วมมือกับการเคหะเนื่องจากการร่วมมือครั้งนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือในหลายๆสถาบันเพื่อมุ่งไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัย
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการลงนามความร่วมมือทางวิชาการและการส่งเสริมการขับเคลื่อนศูนย์ข้อมูลและการพัฒนาที่อยู่อาศัย ได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการ และพร้อมที่จะบูรณาการข้อมูลสารสนเทศ เพื่อประโยชน์ในการขับเคลื่อนประเทศ
นางบุษกรปราบนศักดิ์ที่ปรึกษาด้านพัฒนาการประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ กรมธนารักษ์กล่าวว่า ปัจจุบันกรมธนารักษ์ได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นระบบใช้ดำเนินงาน ไม่ว่าจะเป็นด้านการประเมินราคาทรัพย์สิน ด้านที่ราชพัสดุ มีความพร้อมที่จะสนับสนุนแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆเหล่านี้กับการเคหะแห่งชาติ เพื่อนำไปพัฒนาด้านที่อยู่อาศัยของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ทางกรมธนารักษ์นะคะก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่เราได้ทำความบันทึกตกลง ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนเชื่อมโยงแล้วก็บูรณาการข้อมูลร่วมกันกับการเคหะแห่งชาตินะคะก็ถือว่าเป็นการที่ใช้ประโยชน์ของหน่วยงานร่วมกันตามนโยบายภาครัฐนะคะในการ ใช้ข้อมูลร่วมกันเพื่อเปิดกว้างเชื่อมโยงถึงกันนะคะก็อันนี้ก็ยินดีในการสนับสนุนในเรื่องข้อมูลนะคะก็อยากจะเรียนว่าข้อมูลที่ของกรมธนารักษ์ที่นำมาสนับสนุนนะคะเราก็มีความพร้อมเพราะว่ากรมธนารักษ์เองปัจจุบันนี้ก็นำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการดำเนินงานนะคะทำให้งาน ข้อมูลของกรมธนารักษ์ไม่ว่าจะเป็นด้านการประเมินราคาทรัพย์สินด้านที่ราชพัสดุเราก็มีข้อมูลที่เป็นระบบนะคะข้อมูลก็ได้มาตรฐานโครงสร้างแล้วก็มีความพร้อมที่จะมาแลกเปลี่ยน ข้อมูลกับการเคหะแห่งชาติขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มีโอกาสได้ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลกันค่ะ
การลงนามร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและเอกชนทั้ง 14 หน่วยงานในวันนี้ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติ และการพัฒนาที่อยู่อาศัย โดยร่วมกันส่งเสริม สนับสนุน แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการ และงานวิจัยด้านการพัฒนาที่อยู่อาศัยในรูปแบบต่างๆ เช่น การวิจัย การฝึกอบรม การสัมมนา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับประชาชนอย่างยั่งยืนรวมทั้งยกระดับประสิทธิภาพของการจัดสวัสดิการสังคม และการช่วยเหลือของภาครัฐ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังตามนโยบายของรัฐบาล